คัญของการใช้กฎแรงดูดคือ จงหยุดกระบวนการไล่ล่าค่ะ เพราะการไล่ล่าไม่ใช่แพลตฟอร์มของการใช้กฎแรงดูดเลยค่ะ จงรู้คุณค่าในตัวเอง กลับมาเป็น center สร้างนะคะตนเองเป็นเสาพลังงานหรือสนามพลังงานแม่เหล็ก เพื่อดึงดูดในความปรารถนาให้เข้ามาหาคุณค่ะ สวมในเรื่องราวความเป็นในสิ่งที่คุณต้องการตามเป้าหมายของคุณให้ชัดเจน ตีโจทย์ตีบทบาทของตัวเองว่าตัวคุณเองเป็นใคร แล้วเมื่อไหร่ที่สภาวะทางจิตหรือสภาวะทางอารมณ์ของคุณสร้างนะคะในความเป็นอย่างชัดเจนแล้ว องค์ประกอบต่างๆ จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณตามกฎ law of attraction ยังไงอย่างนั้นเลย จงพิจารณาและเข้าใจ